นั่นก็คือน้องบีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้องบี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บีนะคะ วันนี้ขออนุญาตพาชมห้องตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
โครงการ Noble Revolve รัชดาโครงการ สอง ของเราตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สถานีศูนย์วัฒนธรรมค่ะ
อือฮึ
ห่างเพียงแปดสิบ
อือฮึ
เมตรเท่านั้นค่ะ
อือฮึ
อันนี้นะคะ ในส่วนของห้องตัวอย่างเราจะมี สอง แบบให้ลูกค้าได้ชมนะคะ
ค่ะ
สำหรับห้องนี้จะเป็นห้องตัวอย่าง หนึ่ง ห้องนอนขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางโครงการ Noble เนี่ยเราจะให้ชุดครัวนะคะ เป็น built-in ของ Star Mart
อือฮึ
โดยจะมีเคาน์เตอร์ซิงค์ค่ะ ตามห้องตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอ่างซิงค์ของเราจะให้เป็นยี่ห้อ
ค่ะ
Mex ค่ะ ในชั้นวางของตรงนี้ก็คือให้ตามห้องตัวอย่างเลยนะคะ
อือฮึอือฮึค่ะ
ส่วนเคาน์เตอร์มีสองฝั่งนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ
โทษนะคะอือฮึค่ะ
เป็นครัว built-in ของ Star Mark นะคะ
อือฮึ
มี hood มีเตาไฟฟ้านะคะ hood ดูดควันของ Mex
อือฮึ
ค่ะ ตู้ตรงนี้ก็คือให้ตามห้องตัวอย่างเลย
คือให้หมดเลยอือฮึ
สิ่งที่เราไม่ได้ให้คือตู้เย็นค่ะ
ติด
กับเครื่องซักผ้า
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ที่ลูกค้าสามารถ
อ๋อ เราก็ทำที่เก็บให้เลย
ซื้อหาเข้ามา
อือฮึ
เข้ามาในส่วนของช่องที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับเครื่องซักผ้านะคะ
อือฮึ เดี๋ยวน้องบีพี่ถามนิดนึง โครงการนี้มีกี่ยูนิตยังไงบ้างอะคะ
ตรงนี้จะมีทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ยูนิตค่ะเป็นตึกสี่สิบสอง
อือฮึ
ชั้นนะคะ
อือฮึค่ะ
ตึกโครงการนี้ก็จะสูงกว่าโครงการแรกนิดนึงนะคะ
อือฮึ ค่ะ แล้วราคาเริ่มต้นนะคะ จนถึงสูงสุดประมาณเท่าไหร่เริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นเหรอคะ หนึ่งห้องนอนของเราเริ่มต้นที่
อือฮึ
สองจุดหก ล้านบาทค่ะ ตรงนี้เป็นราคาที่ซื้อหากันได้ค่ะเริ่มต้นไม่แพงเลยนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ แล้วที่สำคัญเนาะ เราอยู่ติด
ใช่ทำเลของเราถือว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดของเส้นรัชดาเลยก็ว่าได้ค่ะ
ถนนรัชดาเลยติด ถนนใหญ่ อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องกันต่อ ถัดมา
ได้ค่ะ ในส่วนของห้องตัวอย่างนะคะพื้นเราจะให้เป็นลามิเนตนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
เกรดเอ สีตามห้องตัวอย่างเลย
อือฮึ
ค่ะ ห้องขนาด ยี่สิบห้า
ค่ะ
ตารางเมตร ตรงนี้จริงๆจะมีผนังค่ะ เป็นผนังอิฐมวลเบานะคะเป็นผนังทึบเลย
อ๋อแต่เรายังไม่ได้นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราให้เป็นผนังกั้นห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะคะ
อือฮึ
ให้เป็นสัดส่วน
อือฮึ
โดยประตูทางเข้าห้องนอนนะคะ จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะโครงการ
ค่ะ
Noble Revolve รัชดาเราก็จะให้สุขภัณฑ์ห้องน้ำตามห้องตัวอย่างเลยค่ะที่เห็นก็จะมีนะคะ
อือฮึ
อ่างล้างหน้าของคริสติน่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของก๊อกน้ำเราจะให้เป็นยี่ห้อโกรเฮเลย คือเราคัดในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
อือฮึ
ให้ลูกค้าอาจจะไม่ใช่เป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าคัดสรรมาแล้วว่ายี่ห้อนี้คือดีสำหรับก๊อกน้ำนะคะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะมีในส่วนของกระจกกั้นอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
ฉาบตรงนี้ก็คือให้นะคะ ฝักบัวมีให้ยี่ห้อโกรเฮเหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนสุขภัณฑ์ตรงนี้โถส้วมตรงนี้ให้ของยี่ห้อนามาค่ะ
อืม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ที่รู้จักทั้งนั้นเนาะน้องบี
เป็นแบรนด์ที่รู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะ ในห้องนอนคือจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นห้องเปล่าเลยให้
อืม อือฮึ
แอร์เป็นยี่ห้อไดกินหรือเทียบเท่านะคะ ทั้งหมด สอง ยูนิตค่ะ เป็นแอร์แบบ wall type อะค่ะ ติดผนัง
อ๋อ ให้แอร์สองตัวเลย
ใช่ค่ะสำหรับห้อง
อือฮึ
ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะน้องบี พี่ถามนิดนึง ราคาก็เริ่มต้นสองล้านกว่าเนาะ ค่อนข้างก็น่าจะ
ใช่ค่ะ
เจาะกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่เพิ่งจบใหม่ค่ะเพิ่งเริ่มทำงานนะคะซึ่ง
กันอือฮึ อืม อือฮึ
สามารถที่จะซื้อหาคอนโดในราคาที่ประมาณ สอง ล้านกว่าไปจนถึง สาม ล้านต้นๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับชั้นแล้วก็ขนาดห้องที่ลูกค้าเลือกอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการเรามีให้ลูกอะไรให้กับลูกค้าบ้างอะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกของเราจะอยู่ที่ชั้น หก นะคะ
อือฮึ
มีห้องฟิตเนสนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็จะมีสวนอยู่ที่ชั้น
อืม ค่ะ อือฮึ
หก ด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นสวนของส่วนกลางค่ะ
อือฮึแล้วการรักษาความปลอดภัยอะเพราะปัจจุบันนี้คนก็ค่อนข้างให้ความใส่ใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษเหมือนกันนะคะน้องบี
ค่ะการรักษาความปลอดภัยของเราก็จะมีการ
ค่ะ
Security ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะตามปกติ
อือฮึ
มีกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ทุกๆชั้น
อือฮึค่ะแล้วรอบๆโครงการนะคะ
ค่ะ
นอกจากติดรถไฟฟ้าแล้วจุดเด่นของเรา
อ๋อ อันนี้เราจะอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะอย่างที่เห็นฝั่งตรงข้ามนะคะ
เป็นไงอือฮึ ค่ะ
ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดนะคะ
อือฮึ
ซึ่งเราสามารถที่จะเดินจากสถานี
อืมค่ะ
เอ็ม อาร์ ที อะค่ะใต้ดินข้ามฝั่งไปเจอเอสพลานาดได้เลยค่ะโดยที่
ค่ะ ก็ทะลุ โผล่ไปก็เจอเลยอือฮึ
ใช่ใกล้มากสะดวกมากนะคะ
ค่ะ
ในการซื้อหาของกินหรือจะไปเดินช้อปปิ้งนะคะก็
อือฮึ อือฮึ
สามารถเดินทางอย่าง ง่ายดายอะค่ะบริเวณนี้ค่อนข้างจะหา
อือฮึ
ที่เป็นเป็นที่ที่เดินทางสะดวกแล้วอะค่ะใกล้ถนนใหญ่ด้วย
อือฮึค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
ในส่วนของด้านซ้ายมือโครงการเรานะคะ ฝั่งเดียวกันเลย จะเป็นห้างเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้านั่งสถานี
อืม
เอ็ม อาร์ที
อือฮึ
จากใต้ดินสถานีศูนย์วัฒนธรรมตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นั่งไปเพียงสถานีเดียวเท่านั้นค่ะ
อือฮึ
ถึงเลยเซ็นทรัลพระรามเก้า
น้องไม่ต้องไปหาที่จอดรถด้วยอือฮึค่ะ
ใช่ค่ะสะดวกมากๆเลยนะคะ
อือฮึค่ะแล้วที่จอดรถที่นี่เรามีให้ลูกค้าประมาณเท่าไหร่คะน้อง
ค่ะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่ชั้นสองถึงชั้นห้าค่ะ
อือฮึ อืม
ในชั้นหนึ่งก็จะมีการจอดรอบๆอาคารด้วย
ค่ะเดี๋ยวพี่ถามตอนนี้นี่เราเปิด presale หรือยังคะ
ตอนนี้เรากำลังจะมีการ presale ค่ะในวันที่
อือฮึ
ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ ที่โรงแรมดิโอคุระเพสติชค่ะ
อืม อือฮึ
ที่สถานีเพลินจิตอะค่ะ
อือฮึแล้วตอนนี้นี่มีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามหรือยังคะให้ความสน
มีลูกค้าค่อนข้างให้ความสนใจกับโครงการนี้มากๆเลยอะค่ะ
อือฮึ
ก็มีโทรเข้ามาสอบถามของเราจะมีเป็นเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์สอง สองห้าหนึ่ง เก้าเก้าห้าห้า ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท โนเบิลโฮม ดอท คอม ได้เลยอะค่ะ ตรงนี้จะมีข้อมูลของโครงการ สอง และโครงการอื่นๆของ Noble นะคะ
อืม
ให้ลูกค้าได้ดูกัน
ค่ะเดี๋ยวพี่ถามอีกนิดนึงเห็นว่าโครงการในย่านนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะของเราถ้าเทียบกับคู่แข่งเป็นไงบ้างคะน้องบี
ของเราถ้าเทียบกับคู่แข่งนะคะ ก็จะถือว่าในเรื่องของราคาเนี่ยเราไม่ได้สูงกว่าใครเลยนะคะราคาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ Facility หรือว่าทำเลค่ะของเราค่อนข้างดีค่ะ
อือฮึ อืม
ก็ไม่ไม่ได้เปรียบเทียบกับทางโครงการอื่นๆ แต่ของเราถือว่าอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ทีที่สุดแล้วก็ว่าได้
ที่มากที่สุด อือฮึ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคเห็นว่ามีหนึ่งรูปแบบ
อือฮึ
ให้พี่ชมใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมีการอีกห้องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จะเป็นสองห้องนอนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
โอเค ค่ะ ค่ะน้องบีอ่าอีกห้องนึงเป็นขนาดเท่าไหร่คะที่พาที่
ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นสองห้องนอนค่ะขนาดประมาณห้าสิบสองตารางเมตรนะคะตรงนี้เข้ามาในส่วนของประตูทางเข้าเข้ามาถึงเราจะเห็นเป็นชุดครัวก่อนเลยนะคะก็จะให้ชุดครัว
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
built-in เหมือนกันของ Starmark นะคะ
ค่ะ อือฮึ
มีเตาไฟฟ้าค่ะฮูดดูดควันของยี่ห้อ Mex ค่ะ
อือฮึ
ตรงนี้ก็จะมีตู้มีชั้นให้วางของเหมือนกันค่ะเว้นช่องไว้ให้ใส่สำหรับตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้านะคะตรงนี้
ก็คือมีให้หมดเลยอือฮึ อือฮึ ค่ะน้องบีเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงอ่ะโครงการนี้ระวังคอนเซ็ปต์ไว้ไงบ้างอะคะ
โครงการ Revolve รัชดาของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะวางคอนเซปต์ไว้สำหรับคนรุ่นใหม่อะค่ะเป็น
อือฮึ
คอนโดสไตล์โมเดิร์นนะคะ
อือฮึ
ตรงนี้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราก็ชอบการดีไซน์ใช่ค่ะ
คนรุ่นใหม่ใช่แล้วเนาะอือฮึ
ดีไซน์ห้องตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นอะไรที่โปร่งโล่งนะคะ มีกระจกอยู่รอบๆทิศเลย
อือฮึ
จะสังเกตเห็นนะคะ
อือฮึ
อย่างห้องนี้นะคะสองห้องนอนเราก็จะมีกระจก
ค่ะ
มีระเบียงทั้งสองฝั่งเลย
อืม
ทั้งในห้องนั่งเล่นนะคะ
อือฮึค่ะ
ในส่วนตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
ข้างในค่ะก็จะมีระเบียงอยู่ในห้อง
ค่ะ
master bedroom อะค่ะ
อืม
ระเบียงมีสองฝั่งเลย แล้วก็เป็นบานกระจกเลื่อนอย่างนี้เลยใช่ค่ะจะโปร่งมาก
ก็คือทั้งตรงนี้แล้วก็ด้านในอีกอือฮึ ก็คือสามารถออกไป take view ได้
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องมุมด้วย
ตอนเย็น อืมค่ะแล้วถ้าไปอ่ะฮะ
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย ก็จะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องแรกอ่า
ค่ะ
อันนี้สำหรับห้องรับแขก
อือฮึ
ในส่วนของห้องนอนใหญ่อะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็จะอยู่ด้านในนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ห้องนี้ ค่ะ มีระเบียงอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ อันนี้จะเป็นระเบียงอีกด้านหนึ่งที่แจ้งไปอะค่ะ
อ๋อที่บอกกับพี่เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สำหรับสองห้องนอนเราจะให้แอร์สามเครื่องนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะเป็นยี่ห้อไดกินหรือเทียบเท่าเหมือนกันค่ะ
อือฮึค่ะแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้เหรอคะยังอะค่ะ ตอนนี้ก็เราก็จะมีแถมเฉพาะแอร์กับชุดครัวค่ะ
อือฮึ ก็
แล้วก็ในส่วนของสองห้องนอนพิเศษตรงที่ค่ะ
อืม ค่ะ
ห้องน้ำอะค่ะ
อือฮึ
อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
สุขภัณฑ์ทุกอย่างก็คือจะเหมือนกับหนึ่งห้องนอนเลยค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าต่างกันตรงที่เราจะมี rain shower ให้ด้วยสำหรับห้องห้องน้ำในห้องนอนใหญ่เท่านั้นค่ะ ห้องนี้นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะตัว rain shower ใหญ่ๆ
ค่ะ
อันนี้คือเราพิเศษให้
อันนี้เป็นห้องห้องนอนใหญ่หรือเปล่าคะที่พาพี่ชมเมื่อกี้และอีกห้องหนึ่งอะค่ะน้องบี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อีกห้องนึงค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะ พอดีว่าทางโครงการไม่ได้กั้นผนังให้ดูนะคะจริงๆแล้วตามแปลนห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ
อืม อ๋อ อือฮึ อือฮึ
กั้นเป็นผนังอิฐมวลเบานะคะตรงด้านนี้เลย
อือฮึ
ประตูทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะวางเตียงได้ประมาณสามฟุตครึ่งอะค่ะ
อือฮึก็ถ้าเกิดใครอ่าอยู่ครอบครัวก็สามารถจัดเป็นห้องรับแขกหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วห้องนี้สามารถทำเป็นรูปแบบหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำได้
อือฮึ
ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกได้อย่างที่พี่ได้แจ้งไว้อะค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
อืม
ตรงนี้ส่วนใหญ่เรา ห้องนี้เราจัดเป็นเอ้ยเดี๋ยวโทษนะจุดเด่นหรือฟังก์ชันเราจัดยังไงบ้างคะน้องบี
ห้องสองห้องนอนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ อือฮึ
ตรงนี้เราจะมีจุดเด่นเลยนะคะ ก็คือห้องสองห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องมุมค่ะ แต่ละชั้นก็จะมีอยู่ไม่เยอะค่ะสำหรับสองห้องนอนนะคะ
อืม
จะมีจำนวนน้อยกว่าหนึ่งห้องนอนด้วย ในส่วนของกระจกค่ะ ที่แจ้งไปกระจกของเราจะเป็นบานสูงเลย ประมาณสองเมตรอือฮึสองเมตรถึง
อือฮึ
สองจุดหก เมตรเลยอะค่ะ
ค่ะ
ของทุกห้องอืม
อืมในส่วนของด้านล่างกับพื้นล่ะคะ เราเน้นยังไงบ้าง
อ๋ออ่า floor to ceiling ของเราใช่ไหมคะสูง
อือฮึใช่อือฮึ
สองจุดหก เมตรค่ะ
อือฮึ
ตรงนี้พื้นก็จะเป็นค่ะไม้ลามิเนตเกรด A สีตามห้องตัวอย่างเลย เพดานจะเป็นสีขาวนะคะ
อือฮึ ก็คืออ๋อ
อืมเป็น เพดานทาสีขาว ไฟเป็นดาวไลท์ค่ะ
อือฮึ ตัวนี้ก็รองรับชาวต่างชาติได้ด้วยเนาะ เพราะว่าค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตรงนี้ความสูงค่อนข้างมาตรฐานค่ะ
อือฮึ อือฮึ ส่วนใหญ่โครงการที่ผ่านมาของเราของ Noble นี่ลูกค้าต่างชาติให้ความสนใจมีไหมคะน้องบี
ก็พอมีบ้างค่ะ อย่างลูกค้าต่างชาติที่สนใจทำเลรัชดานะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็จะเป็นลูกค้าที่ทราบว่าจะมีตลาดหลักทรัพย์ค่ะ มาเปิดอยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้จะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งใหม่ของประเทศไทย
อือฮึ
จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ
อือฮึ
ที่รัชดานะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะอืม
อือฮึ
ซึ่งใกล้กับโครงการทำเลของ Noble Revolve รัชดามากๆอะค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวพี่ถามนิดนึง
อืม
ในย่านนี้อ่าสถานที่ทำงานหรือว่าอะไรเยอะไหมคะ เพราะว่าเห็นว่าอ่ารองรับกับคนทำงานรุ่นใหม่ที่จบใหม่อือฮึ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะมีอาคารสำนักงานเยอะค่ะอย่างเช่นฝั่งตรงข้ามที่มีตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วข้างๆตลาดหลักทรัพย์เนี่ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ก็จะเป็นตึก เอ ไอ เอ ที่ตอนนี้เริ่มก่อสร้างไปแล้วค่ะ ที่พี่เห็นนะยังมีตึกสูงๆสร้างอยู่อันนี้แหละค่ะ
อือฮึ
คืออาคารประประกันชีวิตอะค่ะ เอ ไอ เอ
อ
อืมก็จะมีสำนักงานค่อนข้างเยอะค่ะ
ื ม อือฮึ เพราะส่วนใหญ่เด็กๆเดี๋ยวนี้ก็ทำประกันกันก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ ฝั่งฝั่งของเราก็มีเหมือนกันนะคะโครงการ
อือฮึ ค่ะ
Noble Revolve รัชดาจะอยู่ใกล้กับอาคาร True ค่ะ
อือฮึ
True แล้วก็มีธนาคารธอสอยู่ถัดจากโครงการนิดนึงค่ะ
อืม อือฮึ อุ๊ย ไปแบงก์ก็ง่ายอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
สะดวกมาก
เนาะถ้าถ้ากู้ที่นี่ ถ้าเป็นของธอสก็สามารถไปจ่ายง่ายๆเลย
เดินไปได้เลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อ่า พี่อยากให้น้องบีฝากอะไรถึงตัวโครงการนี้สักนิดอะค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการใหม่ของเรานะคะ Noble Revolve รัชดาโครงการสองนะคะ ก็ฝากให้ทุกท่านนะคะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างของเราได้ค่ะแล้วของเราโครงการจะเริ่มเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะคะ ถึง หกโมงครึ่งทุกวันเลยค่ะ ก็ท่านไหนที่อยากจะลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะที่ออฟฟิศค่ะ
ค่ะติดต่ออือฮึ
หรือว่าอยากจะสอบถามโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลของเราก่อน ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ สองห้าหนึ่ง เก้าเก้าห้าห้า นะคะ หรือว่าจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โนเบิลโฮม ดอท คอม ค่ะ ตรงนี้จะมีข้อมูลของทุกโครงการของ Noble เลยนะคะ
อืม ทุกโครงการเลยที่
ใช่ค่ะ ในเว็บไซต์นี้นะคะ
ในเครือของ
Noble Development ค่ะ
Noble ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะ โครงการ Noble Revolve รัชดาสอง ก็ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้ดีทีเดียวค่ะ และวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณน้องบีนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ และวันนี้รายการเปิดโลกอสังหาก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ